ค่ะสำหรับเทคนิคการเรียนดีของเรานะคะ ก็คือการตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนกับการใช้วิธีคิดที่ถูกต้องค่ะ ก็คือ ก่อนมาเนี่ยเราก็จะตั้งเป้าหมายก่อนเลยว่าเราจะตั้งใจเรียนเพื่อที่จะทำให้ได้เกียรตินิยมนะ แล้วก็ต้องเปลี่ยนวิธีคิด เพราะว่าตอนที่เรียนก็ได้รับข้อมูลมาเหมือนกันว่าวิชานี้ยากนะ วิชานั้นยากนะ เพื่อนส่วนใหญ่อะหรือว่าบางคนเนี้ยก็จะคิดว่าถ้ามันยากแล้วเราก็จะทำไม่ได้ ก็คืออยากฝากให้ทุกคนอะคิดว่ามันไม่ได้ยากไม่มีอะไรยาก ก็คือถ้าคิดว่ามันไม่ยากเราก็สามารถทำได้ค่ะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรที่แบบมันยากเกินความสามารถเราอะค่ะ ส่วนเรื่องการรับปริญญาในวันนี้ก็คือเป็นวันที่รู้สึกภูมิใจมาก เพราะว่ามันเป็นวันที่ทำให้เรารู้สึกหายเหนื่อยจากความพยายามทั้งหมด 4 ปีนะคะ แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นก็คือทำให้คุณแม่แล้วก็ครอบครัวภูมิใจ ที่แบบว่าวันนี้ทำได้จริงๆแล้วอะค่ะ ขอบคุณค่ะ